ตอนอยู่ไทยอ่ะรู้สึกว่าไม่อยากหิวแสงเลยแต่อยู่ญี่ปุ่นกูหิวแสงมาก ดูหน้าตาของคนหิวแสง กินแบบคนญี่ปุ่นวาซาบิไว้ข้างบน โคตรหวานมึงเคยกินไหมนุก
ไม่เคย
เอาแสดงว่าไม่มีใครเคยกินเลยเอาละ
เป็นไง
เดฟโฟทุกคนตอนเช้านะครับเราว้ามาที่คุโรมง Market นะครับเพื่อจะมาหาข้าวสายกินเพราะว่าข้าวเช้าเนี่ยไม่ทันแล้ว เนื่องจากแผนที่เรา plan ไว้เมื่อวานอ่ะมันพังหมดตอนแรกเราบอกว่าเราอ่ะจะไปเกียวโตวันนี้แต่ เมื่อวานพอเจอ ไอ้นี่รถไฟปิด
รถไฟหมด รถไฟปิดเพราะว่าช็อปเพลิน ดองกี้เป็นเหตุสังเกตได้
สถานีรถไฟปิดติด เที่ยงคืนใช่ไหมแล้วเราต้องเดินกลับประมาณ20กว่านาทีอ่ะ2กิโลอ่ะมันนานมากมันทรมานบวกกับ สภาพอากาศมันประมาณ 2-3 องศานะตอนนั้นอ่ะคือแบบจะตายทุกคนตื่นมาเนี่ยเอาตัวรอดจากเตียงมาได้เนี่ยเก่งแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนแผนเป็นเดี๋ยวเรามาคุโรโม Market ก่อนนะครับมากินข้าวแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ Denden Town แล้วก็ช่วงเย็นจะเป็นช้อปปิ้งที่ shinsaibashi นะครับ ก็ประมาณนี้ครับแผนคร่าวๆตอนนี้จริงๆเราเดินไปฝั่งตลาดนะตอนที่เราเดินมาแต่เห็นเนี้ยแสงมันอยู่ตรงนี้
Again วงเล็บ again
คือตอนอยู่ไทยอ่ะรู้สึกว่าไม่อยากหิวแสงเลยแต่อยู่ญี่ปุ่นกูหิวแสงมาก ดูหน้าตาของคนหิวแสง อุ่นสุดแล้วตรงเนี้ย วันนี้อากาศเย็นกว่าเมื่อวานอีก เย็นมากทุกคน วันนี้มีลุ้นจนแบบ1 องศาตอนกลางคืนสูงสุดอ่ะแต่คิดว่าคงแบบไม่รอให้มันถึงตรงนั้นละกูกลับมานอนดีกว่า คุโรมง Market นะครับก็จะเป็นตลาดแนวตลาดสดของสดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกซูชิพวกปลาดิบปลาแซลมอนสดๆแล้วก็จะมีพวกอาหารทะเลสดๆพวกหอย ปูอะไรพวกนี้นะครับ
ป้า
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ใช่ถั่วแดง ถั่วแดง
ยังไม่ได้กินข้าวเลยโลนซะละ
นี่มาแยกกระเพาะกัน ใหญ่มาก ลองชิมสตรอเบอรี่ก่อน อืม มันฉ่ำ หรอ สตรอเบอรี่ฉ่ำมาก อร่อยอ่ะ เขารู้แล้วทำไมเขาถึงมากินสตรอเบอรี่ที่นี่กันอ่ะ เป็นโมจิที่มีความแบบว่า ไม่เหลวอ่ะ texture มีความแข็งๆนิดนึง แล้วก็แน่นๆ แล้วก็มีถั่วแดงข้างใน
ก็มีถั่วแดงด้วย
ถั่วแดงเขาก็จะแบบ ละเอียดละเอียดหน่อย อร่อยมาก อร่อยมากจริง
เราสั่งปลา คุมาทาโร่นะครับที่เราเลือกชิ้นแล้วเขาจะแล่ให้เราเป็นซาซิมิกับซูชิ
เลือกเอาว่าจะกินซาซิมิหรือซูชิ
Thank you.
มันจะไม่ที่เนี่ยเหมือนเขาจะไม่มีร้านที่นั่งกินจริงจังนะแต่คือทุกคนอะซื้อแล้วก็ยืนกินหน้าร้านกัน
ใช่
มาเรามาชิมกัน
อืม เออ
อืม
เป็นไง ดีเหรอ กินแบบคนญี่ปุ่นวาซาบิไว้ข้างบน โคตรหวานวาซาบิแม่งไม่ฉุนแบบใส่เยอะนะเมื่อกี้ไม่ฉุนเลย
ไงเป็นไงน้องดูน้องดู
อืม ไม่ฉุนเลย
สวรรค์
1,500โคตรคุ้มไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้เลย
แล้วคาวไหน
ไม่คาว
คาวเดียวหมด อืมอร่อยมาก
เป็นไงหวานป่ะ จริงๆมึงใส่วาซาบิแบบแน่นๆอ่ะกูโคตรอร่อยเลยเมื่อกี้
แต่วาซาบิมันน้อยอ่ะ
เออไม่หรอกกูเราปาดกันเยอะด้วยแหละปาดแต่ละชิ้นเยอะเหมือนกัน
อืม
เพราะวาซาบิอร่อยมากวาซาบิมันไม่ขึ้นสมอง
มันไม่ฉุนนะเอาง่าย
อร่อยมาก
นี่ก็ชอบวาซาบิฉุนนิดนึง
ๆสุดยอด
โอ้ยเลิศมาก
กูจะคิดถึงมึงเหรอ
กูจะคิดถึงมึงอีกแล้วอันนี้กูก็จะคิดถึงมึงเขาเรียกว่าอะไรทูน่าปะ
<laughs> มา เออ ทูน่าเดี๋ยวอินเสิร์ตให้นะทุกคนร้านนี้ นี่ดำๆนี่ผ้าใบดำๆแล้วก็โลโก้แดงๆมาลองอูนิต่ออยากกินอูนิ ยังไม่เคยกินอูนิเลย
จะมาครั้งแรกมันจะมาเกิดขึ้นที่นี่
ใช่ ดูซิว่าจะเป็นยังไง
เลยหน่วยกล้าตาย
กูก่อนเหรอ
<laughs> มึงเคยกินไหมนุก
ไม่เคย
เอาแสดงว่าไม่มีใครเคยกินเลยเอาละ
เออไม่เคยใครเคยกินก็เลยไม่กล้ากินอ่ะ
เป็นไง มึงทำหน้าให้มันแบบน่ากินหน่อยดิ
เดี๋ยวนึงกูกำลังวิเคราะห์รสชาติอยู่
เดี๋ยวดูหน้ากูดีกว่า
<laughs>
<laughs> กูจะออก
มันงงอ่ะ
เอามึงเถอะไป
ซอสขนาดนั้นไม่ได้กลิ่นแล้ว
เป็นไง
เห็นไหมกูงงไหมกูก็งงรสชาติมันงงอ่ะปะ
หรอ
เดี๋ยวดูหน้าเจ็บ
หรือเราอาจจะไม่ชอบวะ
ขาวปะ
คราวเดียวเบิร์ด
ไม่หมดอะคราวเนี้ย
คราวนี้ไม่หมดแน่นอน
เค็มปลายอ่ะมึง
เค็มไปแล้วมันคาว
เออมันสดอ่ะแบบมันเค็มปลายอ่ะ ไม่เคยกินอ่ะมันก็เลยแบบไม่รู้ว่ารสชาติ
ไม่รู้ว่ารสชาติ
หน้ามึงแหยงมาก
เหรอได้เฮียเลยเหรอดูออกเลย ต้องปาดช่วยแล้วจริงๆต้องเอาวาซาบิช่วย เอาวาซาบิช่วยมึง
ต้องกินกับวาซาบิ
แต่หน้าก็ไม่ดีขึ้น
ไม่
ชอบของแพง
เออ เออทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ในย่านแถวๆแบบ Denden Town อ่ะมันจะเป็นย่านแบบ
ระวังหาย
เชิงแบบแนวสะพานเหล็กคลองถมบ้านเราก็คือจะมีของพวกของเล่น figure พวกแบบโมเดลแล้วก็จะเป็นพวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะมีพวกตู้กด
กระชาปอง
กาชาปองแล้วก็พวก
ตุ๊กตา
คลิปตุ๊กตาเยอะมากแล้วก็ที่สำคัญมันจะมีพวกย่านแบบว่า sex toy
ร้าน18บวกร้านผู้ใหญ่ของเล่นผู้ใหญ่
แล้ว 18 บวก คือแถวๆนี้มันจะเป็นแบบแหล่งรวมอะไรประมาณนี้
เหมือนสะพานเหล็กเลย
ให้นึกภาพสะพานเหล็กประมาณนั้น
แต่ว่าแบบว่าของเล่นมันจะน่ารักน่ารัก
ใช่ลมละลายอีกทีนะครับในย่านแถวๆ Denden Town นี่นะครับโอเคเดี๋ยวหาข้าวกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เดินลุยแถวนี้กันครับเดี๋ยวถ่ายให้ดู
อืม อร่อยอยู่แล้ว
จริงเหรออร่อยอีกแก ควันพึบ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 
อยากนอนตอนนี้
คือคัตสึด้งที่ไทยอ่ะหวานเท่าที่กินมาหวานเกือบทั้งหมดแต่เนี้ย มันจะจืดๆแล้วก็เค็มประมาณนี้ โอเคทุกคนถ้าใครมาแถว Denden Town หรือว่าจริงๆมันอยู่ย่านนัมบะแหละก็ถ้าอยากกินคัตสึด้งแบบเนี้ยคิดว่ามันเป็นแบบคัตสึด้งแบบ original อะไรอย่างเงี้ยคือแบบอร่อยนะ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมมาตามกันโอเคทุกคนขอกินก่อนนะเดี๋ยวต้องรีบไปละ ทุกคนครับเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปที่ไทโตะ station นะครับจะเป็นแหล่งละลายซับ พวกคีบตุ๊กตา
อู้เอาตั้งแต่ตรงนี้เลยเอาตั้งแต่ตรงนี้ไอ้
ทั้งหมด ดูสิ ไป let's go
เดี๋ยวเราจะต้องไปแลกเหรียญไว้ประมาณ 35,000 ล้านเยน มันเริ่มขึ้นแล้วมันได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ
เรียบร้อยผลประกอบการก็คือนี่ได้นี่ แล้วก็พาน้องหมูกลับบ้านตัวหนึ่งเธอได้อะไรไหม
ไม่ได้เลย
อ่ะ
ไม่ได้อะไรเลยเจ้าค่ะ
จริงปะเนี่ย กูได้คนเดียวนะ อันนี้หมดไปประมาณ 2,000 เยนนิดๆได้ส่วนอันนี้ 100 เยนทีเดียวจบเอ้ยอันนี้ประมาณ200
เกือบ 500 500 กว่าบาท
เยนทีเดียวจบไปทุกคนเดี๋ยวเราเธอจะไปไหนต่อ
shinsaibashi
ร้านนี้ครับตรงเส้น shinsaibashi จะเป็นร้านชีสเค้กตัวเทพ
ก็คือมาครั้งหน้าค่อยกินละกันดูแถวดิ
แถวยาวมาก
นู
นั่นนะคือ่แถวทั้งหมด
น มันคดเคี้ยวเป็นเงี้ยวรถอยู่ข้างใน
ไปดูช่องอื่นรีวิวนะครับ
<laughs>
<laughs> ชิ
ช่องนี้ไม่ละไม่คิดจะต่อ
ไม่หวานละ เดี๋ยววันนี้เราจะเดิน shinsaibashi แบบเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นนะทุกคนเพราะว่าที่ผ่านมาเราเดินแวบๆแล้วก็ต้องไปทำนู่นทำนี่แหละอันนี้เราจะเดินทั้งเส้นยาวๆเลย ตั้งแต่แบบเส้นนัมบะซิตี้มาแล้วก็ลากยาวไปจนถึงดงโทบุริเลย ABC Mart ต้นหัวตรงดงโทบุริ ไม่รู้ว่าตรงสาขาเนี้ยจะของเท่าแกนสเตทไหม เอ้ยมีสีนี้อันไหนดูหน่อยมี530สีนี้ อุ้ย นี่ไซส์นุกปะล่ะ
ทุกคน โดน
ทุกคนมันราคาถูกมากเดี๋ยวของแคทเมื่อกี้ได้เซลล์ที่แคทจะเอาคือจาก 9,900 เยนมันเหลือ 7,990 เยน ซึ่งตีเป็นเงินไทยประมาณ 2,000 tax free ลดอีกประมาณ 10%
ใช่ เนี่ยแต่ต้องดูอ่ะ อันนี้น่าจะแบบ
นี่ราคาดีหมดเลยนะ
เนี่ย
นี่ราคาดีหมดเลย มีเมนูภาษาไทย หาชาบูกิน ปะเรารอดแล้ว เราไม่ต้อง this one this one เออ ร้านนี้ผม search หามานะ คือผมมาหาข้อมูลใน Travelog ซึ่ง Travelog เขาจะมีพวกแบบร้านอาหารแนะนำค่อนข้างเยอะ ประเด็นคือมาหน้าร้านแล้วมีเมนูภาษาไทยแล้วก็แบบเชียร์คุณรอดละ
ชื่นใจชื่นใจ
เออ
เนื้อหม
<laughs> โอ้ยเนื้อหูมู เรารอดแล้ว
นี่คอชาบูหมู
สั่งไปเลยมึงเนื้อหมู คล้ายๆไอ้นี่เลยอะโมโม่อะ
เออคล้ายๆโมโม่มีความโมโม่เขามีภาษาไทยมาให้เขาบอกอะไรวะ
คล้ายๆโมโม่เนาะ
ใส่ต้นหอมกระเทียมและพริกป่นลงไปในน้ำจิ้มตามใจชอบ <laughs> ไม่มีสูตร
แค่นั้นเลย
ไม่มีสูตร
ใส่เข้าไปในนี้
ตอนแรกมีภาษาไทยกูนึกว่าต้องบอกสูตรได้เลยว่าแบบเออปรุงยังไงให้มันแบบรสชาติแบบ original ไม่มีตามใจชอบ up to you ทุกคนและนี่คือร้านชาบูที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาเลยครับผมชาบูไตนะครับ ซึ่งอาหารของเขานะครับจะเสิร์ฟเป็นคอร์สหรือว่าเป็นชุดเหมือนบ้านเรานั่นเอง จะมีชุดหมู เนื้อหรือมีแบบพรีเมียมด้วย โดยสาขาที่ผมไปกินนะครับจะอยู่แถว shinsaibashi นะครับใกล้สถานีรถไฟนิดเดียวเอง ถ้าใครชอบชาบูแบบผมนะครับควรมาร้านนี้อย่างยิ่งเพราะว่านี่คือ the best มากๆนะครับผมจะปักหมุดไว้ในแคปชั่นเหมือนเดิม แล้วทุกคนจะติดใจเหมือนผมแน่นอนครับ มึงไม่กินหรอเนื้อ
ไม่กิน
เอางี้กูลองก่อนถ้ากูกินได้มึงลองเอาไหมโอเคไหม นุก
มึงพลาดถ้ามึงไม่กินอ่ะ
เนื้อที่ไหนก็ไม่เหมือนในที่นี่กูมั่นใจ
ใช่จริงๆมันไม่เหนียวเลยมันละลายในปาก